วันนี้พามาที่BARTELS ฮะ สาขาสุขุมวิทอโศกนะครับ เป็นร้านอาหารประเภท breakfast and brunch เข้ามาในร้านก็จะได้พบกับบรรยากาศชิลๆ สบายๆ แบบนี้แหละฮะ เข้ามาแล้วแม้ว่านี่จะเป็นเวลาเที่ยง แต่ก็รู้สึกได้ว่าเป็นยามเช้าทุกที ที่ร้านนะฮะเราสามารถสแกนสั่งได้ที่โต๊ะหรือเดินไปสั่งที่เคาน์เตอร์ก็ได้นะครับ เขามีน้ำเปล่าให้บริการฟรีนะฮะ แล้วก็วันนี้เบียร์สั่งมาเป็นคาปูชิโน่เย็นนะครับ 120 บาท กาแฟเขาจะไม่ได้มีความหวานนะฮะ ดื่มแล้วบอกได้คำเดียวว่า เฮ้ยชื่นใจนะครับ แล้วก็อาหารจานโปรดนะฮะที่รอคอยมาถึงนะฮะเป็น sourdough แซนด์วิชนะฮะแล้วก็เบียร์สั่งมาเป็นตัวเนื้อนะครับ จานนี้ 350 บาท ทานคนเดียวหมดนี่รับประกันว่าอิ่มถึงเย็น เนื้อเขาจะหน้าตาแบบนี้นะฮะให้มาจุกพอสมควรอาจจะไม่ได้เป็นเนื้อที่แบบฉ่ำอะไรนะฮะแต่ว่าทานคู่กันทั้งหมดเนี่ยอร่อยมากแล้วก็ตัดด้วยแตงกวากับพริกดองของเขานะครับ ซึ่งมีรสชาติเปรี้ยวนะ โห อยากจะบอกว่าแม่งโคตรของโคตรอร่อยอะ่ะ อยากจะให้ดูนะฮะว่าหน้าตานี้แช่มชื่นขนาดไหน ทานคู่กับกาแฟนะครับ โอ้โหบอกได้คำเดียวว่า ใครยังไม่เคยมาอยากให้ลองจริง ๆ ครับ